เพื่อเป็นการชี้ขาดคำวินิจฉัย
แล้วทำไมมันถึงได้ไปอยู่ข้างล่าง
และการลงมติขององค์คณะ
ที่ เอาไว้ข้างหน้าเดี๋ยวพิบ
ก็ต้องใช้เสียงข้างมากนั่นหมายถึงว่าต้องมีสี่เสียงขึ้นไปไม่ว่าจะตัดสินให้ยุบหรือไม่ยุบก็ตาม
พิบ พิบ
ในส่วนที่มีการวิเคราะห์กันว่าถ้าคำวินิจฉัยออกมาสามต่อสามเสียงจะเข้าข่ายที่จะนำข้อกำหนดศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธี
จะเอานี่ไว้ข้างหน้าสิลูก
ไม่
พิจารณา
เออ
เอานี่ไว้ข้างหน้า
และ
อย่างนี้เอออย่างนั้นน่ะ
ทำคำวินิจฉัยพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบ
แล้วค่อยตรวจ
ข้อ สิบเอ็ด ได้หรือไม่ซึ่งถ้าได้ก็จะส่งผลให้มีการยกคำร้องคดียุบพรรคประชาธิปัตย์นะครับแต่ว่านักกฎหมายหลายคนก็มองว่าไม่สามารถนำมาเทียบเคียงได้และเมื่อดูจากข้อกฎหมายก็เห็นได้ชัดว่าข้อ
อืม
สิบเอ็ดของข้อกำหนดศาลนั้นเป็นกรณีที่มีเหตุคัดค้านตุลาการ
อ่ะ ไหนมีเสียงไอไหมเนี่ย
ที่ร่วมพิจารณาคดีถ้ามีผู้ร้องขอให้ถอนตุลาการคนใดคนหนึ่งออกไปแล้วคะแนนเสียงออกมาเท่ากันตุลาการท่านนั้นก็ต้องถอนตัวออกจากการพิจารณาคดีหลายฝ่ายก็ประเมินว่าองค์คณะ
โอ้ <laughs> วางแรงจังเลย
อ่ะต้องฉีดยาให้น้องฉีดสิลูก
จะต้องนำข้อเท็จจริงมาถกเถียงกันจนกว่าผลจะออกมาเป็นเสียงข้างมากครับ
ฉีดสิรีบฉีดสิลูก รีบฉีดยาให้น้องสิลูก
แกนนำประชาธิปัตย์ทั้งนายกรัฐมนตรีหรือนายสุเทพเทือกสุบรรณก็ยืนยันนะครับว่าไม่เครียดกับคำตอบที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเรื่องถ้าศาลจะอ่านคำวินิจฉัยในวันพรุ่งนี้ก็คือหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์จะไม่ถูกยุบสองถ้าถูกยุบ
แล้วมันเอาไว้ส่องเฉยๆนะไม่ได้อมเพปอันนั้นน่ะ อุ้ย เพป ทำไมไม่ใช่แปรงสีฟันนั่นน่ะ
อี
ก็ต้องลุ้นกันต่อว่าจะเพิกถอนสิทธิทางการเมืองกรรมการบริหารพรรคห้าปี
ยาหมอไฟ ไหน
ฟันก็อยู่ที่คลินิกหมอฟันเด
ทั้งในส่วนของคณะกรรมการบริหารพรรคที่มีนายบัญญัติบรรทัดฐานเป็นหัวหน้าพรรค
เพปเอาไปเข้าปากทำไม
และชุดที่มีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรคด้วยหรือไม่ถ้าตีความตามพรบพรรคการเมืองปีสี่หนึ่ง
เฮ้ย แล้วคุณน้องเอาอะไรเข้าปากเหมือนกันเนี่ย
ซึ่งก็จะส่งผลให้รัฐมนตรีในรัฐบาลปัจจุบัน สิบห้า คนถูกตัดสิทธิทางการเมืองรวมไปถึงนายกรัฐมนตรีด้วยหรืออาจจะตัดสิทธิทางการเมืองเฉพาะผู้กระทำผิดซึ่งมีผู้
อ่ะอ่ะอ่ะ